สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับระดาอีกแล้วนะคะ วันนี้ระดาจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างแม่บ้านสาวๆกับแม่บ้านที่มีอายุนะคะ ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ แม่บ้านสาวอายุน้อยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ข้อดีคือ หนึ่ง กระฉับกระเฉงกระตือรือร้นในการทำงาน สอง มีความรวดเร็วทันใจเมื่อนายจ้างบอกหรือต้องการให้ทำอะไรสามารถทำได้ทันที สาม เรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง เช่น สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้เป็นอย่างดี สี่ สามารถฝึก skill ในการทำงานบางอย่างที่นอกเหนือจากการทำงานบ้าน เช่น การพิมพ์งานพิมพ์เอกสาร หรือจัดเก็บของใช้ส่วนตัวเป็นต้น เรามาดูข้อเสียกันค่ะ หนึ่ง ไม่เหมาะสำหรับบ้านที่มีสามีเจ้าชู้ เพราะนายจ้างผู้หญิงอาจจะเกิดการระแวงหรือไม่ไว้ใจแม่บ้านหรือสามีได้ สอง แม่บ้านสาวบางคนใจร้อน และควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง ซึ่งอาจจะเป็นไปตามวัยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูแม่บ้านที่มีอายุข้อดีคือ หนึ่ง ทำความสะอาดบ้านอย่างละเอียดและเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สอง มีความใจดีรู้จักควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และทำงานบ้านได้เป็นทุกอย่าง สาม ทำกับข้าวอร่อยรสชาติดีเป็นที่ถูกปากนายจ้าง และ สี่ ไม่ต้องฝึก skill อะไรมาก เพราะมีประสบการณ์ด้านการทำงานแม่บ้านมาก่อน จึงรู้หน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาดูข้อเสียกันบ้างค่ะ หนึ่ง ต้องมีการฝึกในการใช้อุปกรณ์การทำความสะอาดที่ทันสมัยหลายครั้ง เพราะแม่บ้านที่มีอายุอาจจะลืมหรือใช้ไม่เป็นนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายอาจทำงานด้านอื่นๆได้ไม่ค่อยดี จึงเหมาะสมสำหรับงานแม่บ้านมากที่สุดค่ะ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างการจัดหาแม่บ้านสาวๆและแม่บ้านที่มีอายุค่ะ ดังนั้นก่อนการเลือกแม่บ้านคุณจะต้อง request กับทางบริษัทจัดหาแม่บ้านก่อนว่าคุณจะต้องการแม่บ้านแบบไหน อายุเท่าไหร่และมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างค่ะ เพราะแม่บ้านแต่ละคนก็มีนิสัยที่แตกต่างกัน ดังนั้นอายุก็เป็นสิ่งสำคัญในการเลือกหาแม่บ้าน ว่าบ้านของคุณเหมาะสมกับแม่บ้านสไตล์ไหน เพื่อให้ได้แม่บ้านที่ถูกใจเรามากที่สุด พร้อมทำงานดีและทำงานเก่งอีกด้วยนะคะสำหรับนายจ้างท่านไหนสนใจและอยากใช้บริการกับทางบริษัทเราสามารถติดต่อเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย